ใช้มือ ถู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 นะครับ ใช้มือถู มันแห้งแล้วก็ นี่ครับท่านผู้ชมครับแบบนี้นะ ง่ายนิดเดียว วิธีขัดเหรียญนะครับ เอามือถูไม่ออกเราก็เอาใช้แปรงนะครับแปรงสีฟัน ขัด ใส่ ชุบน้ำนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ เพราะว่าบางครั้งมันอยู่ในซอกของตัวหนังสือนะครับ พอ เราพอใจแล้วเราก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาดนะครับ เอากระดาษเช็ดก่อน เช็ดดูนะครับ นะครับ เอาไปล้างน้ำนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้เหรียญห้านะครับ แล้วก็ <coughs> ถ้ามันสกปรกมากแล้วก็ทิ้งไว้นานหน่อยนะครับเพราะว่าให้ ยาสีฟัน มีปฏิกิริยากับ คราบ สกปรกนะครับ นะครับ ลองดูนะครับ ใช้มือ ใช้มือถูถูถูนะครับ นะครับ ดูนะครับ มา ใกล้แล้วครับ นี่ เห็นไหมครับ เราจะได้เหรียญใหม่ละ โอเคนะครับ นี่ก็คือวิธีขัดเหรียญ ด้วยของในบ้านนะครับ ยาสีฟันนะครับ ดูครับ นี่ครับ ได้เหรียญใหม่นะครับ มาลองดูเหรียญ นี่ดูสิ โอ้โหนะครับ แทบจะมองไม่รู้ว่าเป็นเหรียญอะไรเลย นะครับ ดูนะครับปฏิกิริยานะครับ เหรียญที่ ไม่สกปรกมากมันก็แป๊บเดียวครับ นะครับ แป๊บเดียวครับไม่ต้องใช้แปรงนะครับ ใช้แต่มือถูไปถูมาก็ออก โอเคนะครับทำดูนะครับถ้าใครมีเหรียญที่สกปรก ก็ลองเอายาสีฟัน ทำแบบ ลุงพลดูนะครับ แบบนี้นะครับ ใช้มือถูไปถูมา จะเป็นการถนอมเนื้อเหรียญนะครับ เนื้อเหรียญก็จะไม่เสีย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็จะหาสิ่ง ดีๆนะครับที่มีประโยชน์มาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ